สวัสดีค่ะพบกับช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักนะคะ หรือหนูนาพาไปดู ตอนนี้เราก็ได้ดู ร้านปลาหมึกย่าง ร้านปลาหมึกย่างแม่หนูนา เออมีเด็กน้อยหนึ่งคนมาช่วยขาย กินอะไรนะฮะกินอะไรกินอะไรอือหือมีหนุ่มด้วยมีหนุ่มมีหนุ่มมาเยี่ยมด้วย โอ้ บ่าวภู
วันนี้ ครับผม
บ่าวภูมาเยี่ยมนะคะพี่หนูนาก็ นอนรอนะคะ หลับรอลูกค้าไม่มีก็หลับรอ
นอนรอ เอาผมหลงทางไปนู่นอ้อมไปนู่นนะ
ต้นทางจากไหน
ต้นทางจากอุดร
ต้นทางจากอุดร
ใช่
แล้วก็มาเลี้ยวเข้าหมู่บ้านพี่ที่ไหน
ที่ผมเลี้ยวเข้ามาตรงนี้มันตั้งจี
ทางแยก
พี เอส เข้ามา
ชื่อ
นะ
ชื่อทางเลี้ยว
ตั้งเลี้ยวแบบบ้านโนนสา เออมาผมไปจอดอยู่ที่หน้าโรงเรียนบ้านโนนสา แล้วก็ตั้ง จี พี เอส เข้ามา
อ๋อ ตั้ง จี พี เอส มากลางบ้านเลยเหรอ
ใช่
ทัพภูมาเยี่ยมนะคะบ่าวภูมาเยี่ยมพี่หนูนานั่นเอง โอ้โห น่ารักมากเลย ขอบคุณมากบ่าวภู ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กิน ว่าจะมาแต่เช้าจนสายเนาะ มัวหลงทางอยู่เนาะ
ใช่ผมหลงทาง้
โอ มัวหลงทางอยู่
อืม
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ท้องเริ่มทำงานหรือยัง
ผมอิ่มแล้ว
ท้อง <laughs> ท้องเริ่มอิ่มแล้ว
ใช่
นี่ค่ะ ขอบคุณน้องนะคะ ที่มาเยี่ยมบ้านพี่หนูนานะคะ พี่หนูนาก็เช้าเช้าช่วงเช้ากลางวันก็จะขายลาบก้อย ก้อยขมต้มแซ่บนะตอนเย็นๆ
วันนี้มาอุดหนุนพี่นุนา
อืม ขอบคุณน้องทัพภูมาก บอกว่าพี่เป็น พี่เป็นอะไรนะเจ้าภาพพี่ต้องเลี้ยง
อ่า
ทัพภูบอกว่า อยากให้มีเงิน โอ้ยเนาะพี่ว่าจะเลี้ยงเฉยๆ ปกติเราต้มไก่ให้กันกินนะ ต้มไก่บ้านให้กันกิน วันนี้ไม่ได้เลี้ยงไก่นะคะ สมัยก่อนเลี้ยงทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้งวัวทั้งควายเนาะ
ครับ
อยู่ที่นี่เล้าเป็ดนะเล้าเป็ด ข้างล่างเป็นเป็ดข้างบนเป็นไก่
อ่า
กินไข่ โอ้ยสนุกกินไข่ ฝั่งนี้ก็เป็นคอกควายเลี้ยงควายด้วย ทำนานะคะนาทำนาก็เลยมียุ้งข้าว ตอนนี้น้องก็กินข้าวอิ่มแล้วเยี่ยมชม บ้านเกิดพี่หนูนาแล้วก็จะไปแล้วคราวนี้
จะกลับอุดร
ปลายทาง
อุดร
อุดรไปทำงานต่อ
ที่แรกกะว่าจะกลับบ้านนะแต่ว่าเออมันบ่ายสองแล้ว
มันเป็นทางผ่านที่จะกลับศรีธาตุเนาะ
อืม
อำเภอศรีธาตุบ้านทับภู
ใช่ครับ ใช่
เอาไว้คราวหน้ามาเยี่ยมใหม่
ได้ครับ
อืม แดดก็ร้อน คราวหน้าพอรู้ทางแล้วก็จะมาแบบไม่หลงจะได้ไม่เสียเวลา
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะน้องบ่าวภู โอ้ ขอให้ มีความสุขนะคะ เจริญเจริญในหน้าที่การงาน แล้วก็ชีวิตมีความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงเด้อ
อ่า
ช่อง YouTube ปัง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 
ครับ
กลับมากดติดตามน้องบ่าวภู Channel เลยนะคะ
ครับผม
Channel ใช่ไหม
บ่าวภูกับน้องพิมพ์ใช่ไหม
บ่าวภูบ่าวภูน้องพิมพ์ Channel ค่ะ
ใช่
อุ้ย พี่นุนาก็คิดอยู่ในใจอยู่ ว่าถ้าเจอน้องปุ๊บต้องอันดับแรกจะต้องแสดงความยินดี
อ่าฮะ
ที่ได้ อ่ามีพิธีสมรสเนาะ
ครับผม
ไปในไม่นานนี้เองเนาะ
อา ใช่
ประมาณสองเดือนที่ผ่านมาแล้วพี่หนูนามาไม่ทันนะคะ
ครับ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยน้องบ่าวภูมีแฟนแล้ว
ครับ
ได้แต่งงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทำงานกันอยู่ที่อุดรธานี
ใช่
อืมยังมีคลิปกับน้องพิมพ์
มีอยู่
อืม โอเคค่ะ โอ้หล่อขึ้นกว่าเดิมแล้วนี่นะ
หล่อขึ้นเหรอ
อ้วนท้วนสมบูรณ์นะตั้งแต่มีภรรยานี่ <laughs> ยังสไตล์หนุ่มเกาหลีเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย